ระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System เป็นระบบที่กรมส่งเสริมการเกษตรนำมาใช้ในการทำงานส่งเสริมการเกษตร ซึ่งประกอบด้วย การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การสนับสนุน การนิเทศงาน และการจัดการข้อมูล การปฏิบัติงานตามระบบ ที แอนด์ วี System ของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ Training การถ่ายทอดความรู้ ได้ดำเนินการโดยใช้เวทีประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน ซึ่งได้ประชุม เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อถ่ายทอดนโยบายที่ได้รับจากการประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือน สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ พร้อมทั้งวางแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน และทุกวันจันทร์ได้ประชุมประจำสัปดาห์ เพื่อวางแผนและแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงาน รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องต่างๆ Visiting การเยี่ยมเยียน ได้ออกเยี่ยมเยียนเกษตรกรเพื่อพบปะและถ่ายทอดความรู้ ทั้งรายบุคคล รายกลุ่ม ทั้งเกษตรกรทั่วไป และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตร ดังนี้ จัดเวทีวิเคราะห์ ปรับปรุงข้อมูล และอบรมเกษตรกรครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ จำนวน สิบเอ็ด แปลง เกษตรกร สามร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ไอ้ตั้งเดียวพอปิดตึ้งเรือดำน้ำมันคุ้นๆนะอย่า
จัดเวทีขยายผล ถ่ายทอดความรู้อาสาสมัครเกษตร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เยี่ยมและติดตามการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน สิบสาม แห่ง พร้อมแจ้งการต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนประจำปี และเยี่ยมติดตามการดำเนินงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนึ่งกลุ่ม คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหัตถกรรมบ้านคลองกำ หมู่ที่สาม ตำบลคลองประสงค์ เยี่ยมสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลทับปลิก ได้ประชุมเตรียมความพร้อม การดำเนินโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ห้า ตำบลทับปลิก เยี่ยมเกษตรกรศูนย์เครือข่ายสพก หมู่ที่หก ตำบลทับปลิก และศูนย์เครือข่ายสพก หมู่ที่สอง ตำบลหนองทะเล ได้ให้คำแนะนำในการปรับปรุงพัฒนาฐานเรียนรู้ เยี่ยมเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ และติดตามผลการดำเนินงานของแปลงใหญ่ผึ้งโพรงบ้านไหนหนัง และแปลงใหญ่ยางพาราตำบลเขาทอง เยี่ยมเกษตรกรรายบุคคล ให้คำแนะนำในการทำการเกษตร และการป้องกันกำจัดศัตรูพืช เกษตรกร หก ราย ใน สี่ ตำบล คือ ตำบลกระบี่ใหญ่ ตำบลกระบี่น้อย ตำบลไสไทย และตำบลทับปริก
ไม่นานแล้วจะได้
กินโตโตก็ฝีมือพิเศษแล้วน่ะ นี่อีกสองเดือนมากินได้เลย
Supporting การสนับสนุน ได้มีส่วนสนับสนุนให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรผู้รับผิดชอบตำบล ได้รับการพัฒนาความรู้ โดยการเข้าร่วมเวทีเครือข่ายอาสาสมัครเกษตรระดับจังหวัด และเข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานดินและปุ๋ยของอำเภอ Supervision การนิเทศงาน ในส่วนของการนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอ เป็นหน่วยที่รับการนิเทศงานจากหน่วยงานระดับเหนือขึ้นไป Data Management การจัดการข้อมูล ได้ดำเนินการในเรื่องของการรับขึ้นทะเบียน และปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ให้เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีเกษตรกรมาแจ้งขอปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการดำเนินการตามมาตรการของภาครัฐ รวมทั้งได้ดำเนินการจัดเก็บ และรายงานข้อมูลตามระบบ ไม่ว่าจะเป็น รายงานภาวะการผลิตพืช การเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง รายงานสถานการณ์ศัตรูพืช เป็นต้น นอกจากงานตามระบบ ที แอนด์ วี System แล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ ยังได้ปฏิบัติงานร่วมกับอำเภอและหน่วยงานอื่น ๆ ดังนี้ ร่วมประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมเป็นคณะกรรมการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเขาคราม ร่วมกิจกรรมการประกวดผู้ใหญ่บ้าน และกำนันยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี อบรมเกษตรกร โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร ณ ศาลาหมู่ เจ็ด ตำบลกระบี่น้อย ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ อบรมเกษตรกร โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ ห้า ตำบลทับปริก